ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HARDWAREHOUSE Battle Stage รายการนี้จะเป็นการนำสินค้าประเภทเดียวกันมาประชันกัน ไอเทมที่จะมา battle กันในวันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดสำหรับช่างตัวจริงต้องมีติดตัว จะเป็นอะไร เชิญรับชม
สวัสดีครับพบกับผมนะครับนายวิทยวัฒน์นวลจันทร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับตลับเมตรนะครับ แล้วก็วิธีการเลือกใช้ตลับเมตร โดยวันนี้ที่เราจะมาแนะนำนะครับ เป็นตัวแปดเมตรนะครับ ก็ตัวแรกเนาะ ครับ ฟูชิมะนะครับ ตัวโปรคลาสสองนะครับเป็นตัวแปดเมตรนะครับ ก็ตัว body ด้านนอกนะครับ ไม่ได้หุ้มยางนะครับ แต่ว่า scale scale ใหญ่ชัดเจนนะครับ สเกลใหญ่ชัดเจน ทำจากไนลอนนะครับไนลอน บิดได้งอได้นะครับ ตัวนี้ดึงออกมานะครับล็อก auto นะครับ ล็อก auto ตัวนี้มีแม่เหล็กนะครับ อย่างที่บอกมีแม่เหล็ก ขออนุญาต test นะครับ ตัวนี้มีแม่เหล็ก ว้าว จะดึงมาค้าง auto แล้วก็กดก็จะกลับเข้าอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ อีกรุ่นหนึ่งก็ยี่ห้อเดียวกันนะครับ เป็นตัวหุ้มยางครับ ตัวสายวัดนะครับ เป็นไนลอนเหมือนกันนะครับ สเกลเหมือนกันกับตัวแรกนะครับ สเกลเหมือนกันกับตัวแรก ตัวนี้มีแม่เหล็กเหมือนกัน นะครับ แต่อันนี้จะมีตัว กดสองด้านนะครับ ด้านล่างขออนุญาตนะครับ ตัวด้านล่าง นะครับ กับตัวด้านบนนะครับ ตัวนี้ดึงออกมาล็อก auto นะครับ ล็อก auto ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวปิ้นนะครับ ก็ดึงออกมาก็ล็อก auto เหมือนกันครับ ดีไซน์โครเมียมนะครับ อย่างดีสวยงามสวยหรูหรา นะครับ ตัวล็อกหรูหราเป็นไนลอนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ครับ สเกลชัดเจนนะครับ มีตัวขีดสามเหลี่ยมบอกนะครับ ชัดเจนนะครับ สี่สิบ แปดสิบ นะครับ ชัดเจนมากตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ดึงออกมาแล้วไม่ auto นะครับ ต้องกด ต้องกดค้างนะครับ ถ้าต้องการเก็บก็ดันขึ้นครับตัวนี้ แล้วก็ตัวของ Milwaukee นะครับ ตัวของ Milwaukee ก็ ไม่ auto นะครับ ต้องดึงออกมาแล้วก็กดล็อก แต่ว่า Milwaukee มันจะ soft มือกว่านะครับเวลาปล่อย แรงกระแทกจะถนอมมือมากกว่านะครับแล้วก็ body ด้านนอกเป็นตัว ยางนะครับ ซับแรงกระแทกครับตัวนี้เป็นไนลอนสองชั้นนะครับ หักได้ ครับ ได้ตัวนี้ สเกลนะครับใหญ่ชัดเจนนะครับ เริ่มสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามครับยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ครับ
All right, already.
ตัวหุ้มยางตัวนี้นะครับแต่ว่าของ Milwaukee จะไม่มีแม่เหล็กนะครับจะไม่มีแม่เหล็ก สำหรับตัวแปดเมตร รุ่นที่สามรุ่นแรกนะครับตัวนี้ก็จะไม่มีแม่เหล็ก จะมีแม่เหล็กตัวสองรุ่นสองรุ่นแรก ครับ ตัวสองรุ่นแรก โอเค แล้วก็มานะครับแบรนด์ Tactic นะครับ แบรนด์ Tactic เป็นไนลอนเหมือนกันแต่อันนี้ จะแตกต่างนิดนึงก็คือตัวนี้จะมีสเกล เป็นหุ่นด้านบนนะครับ หนึ่งทับแปด หนึ่งทับสี่ สามทับแปด หนึ่งทับสองนะครับด้านบนเป็นหุ่นทั้งหมด นะครับด้านล่างก็เป็นเซนและเป็นมิลนะครับ ด้านล่างเป็นมิลและเป็นมิล นะครับ ภายนอกก็หุ้มยาง นะครับหุ้มยาง แล้วก็มีตัวล็อกด้านบนตัวนี้จะไม่มีแม่เหล็กนะครับ ไม่มีแม่เหล็ก ตัวนี้ หายากนะครับตัวตลับเมตรที่จะมีหน่วยหุ่นด้านบนนะครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นเป็นเซนและเป็นมิลเป็นนิ้วนะครับแต่ตัวนี้จะแยกย่อยนะครับ เป็นหุ่น เพื่อบอกรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ แบรนด์แท็กติก โอเคก็เดี๋ยวจะมา เทียบให้ดูนะครับว่าสเกลแต่ละยี่ห้อเนี่ยเป็นแบบไหน
All right, already.
ครับ สเกลใกล้เคียงกันสองรุ่นนี้สเกลจะเหมือนกันเลยครับตัวช่อง เซนช่องนิ้วนะครับจะเหมือนกัน นะครับ จะเหมือนกันสองรุ่นนี้ครับ รุ่นที่สามก็จะสเกลใหญ่หน่อย นะครับจะดูง่ายสบายตากว่าดูโล่งกว่า ส่วนของ Milwaukee นะครับด้านล่างตัวเลขจะหนากว่า สำหรับรุ่นนี้ ครับแล้วก็จะคมชัดกว่าสองรุ่นแรก นะครับ ส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับของ Tactic นะครับจะมีสเกลหุ่นเพิ่มเข้ามาสเกลหุ่นเพิ่มเข้ามา หนึ่งทับแปด หนึ่งทับสี่ สามทับแปด หนึ่งทับสองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อแตกต่าง กับกว่ารุ่นอื่นแล้วหาซื้อยากตัวนี้ก็จะมีแบรนด์ Tactic เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ว่าน่าจะแคบนิดนึงครับ ก็เปรียบเทียบให้ดู ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำนะครับตลับเมตรนะครับลูกค้าท่านไหนชอบรุ่นไหนก็สามารถเลือกซื้อให้เหมาะสมกับความต้องการนะครับการใช้งานได้เลยนะครับสำหรับท่านที่สั่งซื้อเข้ามาใต้คอมเมนต์ของเราในวันนี้นะครับเรามีราคาพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่สั่งจองเข้ามา ยี่สิบ ท่านนะครับชอบรุ่นไหนก็รีบสั่งเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ HARDWAREHOUSE ขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับ